ทนายตั้มหอบหลักฐาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แผ่นแจ้งความผบตรและภรรยา พร้อมก๊วนบัญชีม้าในข้อหาฟอกเงิน
ครับวันนี้นะครับผมก็มาแจ้งความนะครับดำเนินคดีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับแล้วก็ภรรยาแล้วก็บัญชีม้าสองบัญชีนะครับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะครับสมคบกันฟอกเงินนะครับก็ทางพี่โจ๊กเขายังไงเรื่องของเขาครับไม่ได้เกี่ยวกับผมนะวันนี้ผมมาดำเนินคดีกับผบตรนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะครับก็คงจะไม่กล้าที่จะดำเนินคดีกับผบตรหรอกเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกดำเนินคดีกลับสูง
โดยทนายตั้มย้ำว่าจะตามคดีนี้ให้ถึงที่สุดและติดตามการทำงานของพนักงานสอบสวนว่าจะทำตามขั้นตอนหรือไม่ แต่ถ้าหากพบว่ามีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สุดท้ายทนายตั้มมั่นใจพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับผบตร เพราะหากผิดพลาดก็จะถูกฟ้องกลับได้เช่นเดียวกัน
ย้ำว่าวันนี้ดำเนินคดีนะครับ ไม่ได้แจ้งความเป็นหลักฐานนะครับดำเนินคดีจริงนะครับ ก็ที่ถอนไปนะครับก็คงจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าผมเนี่ยจะไปขอ statement คนในครอบครัวออกมานะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเสร็จจาก ที่โรงพักเนี่ยผมก็จะไปที่ที่ศาลนะครับจะไปขอคัดดูคำฟ้องดูหน่อยว่ามันมีอะไรที่เป็นเท็จหรือเปล่านะครับถ้ามันมีอะไรที่เป็นเท็จเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินการต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากพวกเรา V9 News ข่าวจริงชัดเจน